ในการคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าธาตุพนม วันที่ 14 เมษายน
ถ่ายรูปกับขอแข่งกันเอง ถ่ายรูปขออยู่
นะครับ 2568 14 เมษายน
พามาไหว้พระธาตุพนม กราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม มื้อนี้วันอาทิตย์ พากันมาไหว้ขอพร ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ วันอาทิตย์ที่ 30 พาไปไหว้ ไปไหว้เด้อ ไปขอพรเด้อบัด ไปไหว้ขอพรองค์พระธาตุพนม
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้องจากเชียงใหม่ ขอบพระคุณครับ นครพนมจึงมีแต่สมอีหลี
เดินเข้าไปข้างใน
ครับ เมืองแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนว
เดินเข้าประตูมาแล้ว เข้าประตูมาแล้ว เดี๋ยวสิพาไปไหว้ เข้าประตูที่สอง สาวๆ ก็สิย่างนำหน้าไปแล้ว คนก็มาหลายๆ มื้อนี้วันอาทิตย์
ถ่ายรูปให้แน่
สาวๆ ก็จะกำลังถือดอกไม้ ผู้ละช่อละช่อไปไหว้ เบิ่งภาพ สวยงาม ผู้อยู่ไกลบ่ได้มาก็เบิ่งเอาเด้อ ไหว้เอา ขอพรเอา อธิษฐานเอา ผู้อยู่ทางไกล
ทำอะไร บุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำ บุญจะนำติดตัวไปทุกอย่าง บุญจะตามปกป้องคุ้มครองไป ขอเป็นบุญกุศลร่วมกัน โดยทุกท่านทุกคนที่มาแล้วก่อนจะไป ใครจะกลับก็เรียนเชิญได้ มาเป็นบุญกุศลร่วมกัน ทำบุญใหม่ต่อเติมบุญเก่าให้บุญบารมีของเราแก่กล้ายิ่งขึ้นไป จะได้ห่างหายจากทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทางปวง อย่าได้เกิดมีแก่ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาวันนี้ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ขอเดชอำนาจส่งบุญส่วนกุศลของทานในวันนี้ เป็นวิถีนำไปให้ไพศาล ขอให้บุญกุศลดลบันดาลด้วยศีลทานทำไว้ ขอให้ยืนยง ปรารถนาเงินขอให้เป็นกาบทอง ปรารถนาทอง ขอได้ดังใจประสงค์ ขอให้มีอายุอยู่เป็น เป็นของ ด้วยทาง เป็นสถานทาง
ได้ได้
แต่ไทยเรานี่เต็มเปี่ยม ไปกัน อย่างเดียวเอามาเลย ดีงามตามสนอง หวังสิ่งใดให้สมอารมณ์ปองทรัพย์เนืองนองไหลมาทางวาริ จงเจริญรุ่งเรืองกระเพื่อมล้น จงปรากฏเกิดเข้าในท้องถิ่น ให้ชื่อเสียงเกรียงไกรในแผ่นดิน รวยทรัพย์สินมหาศาลการเงินทอง เป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาบุญร่วมกันกับทางวัดพระธาตุพนมเรา ขออำนวยความเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ผู้ทางวัดพระธาตุพนมเป็นสถานวิหารบุญที่อำนวยความ
งามงามทางนี้ มันเห็นสีเหลืองอะนะนิ่ม
เดินทางมาเป็นกุศลร่วมกัน จะบริจาคมากหรือน้อยก็ร่วมกัน ภูเขาด้านข้างที่ฐานและสิ่งไตรรัตน์จักรวาลพนมเป็นพยานไตรรัตน์ทอง ที่เป็นวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิงสถิตในโบสถ์สีแดงสีทอง ได้เสด็จสู่พระนิพพานโลก ทรงอวยพรให้สมอารมณ์ร่วมกัน อย่าผัดวันผันผ่อนตอนแก่
เรือไปของน้ำต่อ
ละเล็กละน้อยค่อยผัดไป ก็น้ำตาไปเสีย อย่ามัวร้อนพูดจาการ เขาจะถูกน้ำลง
ได้แล้ว งามพร้อม งามงาม
1 บาท 10 บาท 20 บาท
นี่มันก็มีค่าของ
การซื้อ ที่อนุโมทนาขออำนวยความเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ขอมีบรรดาทุกท่าน มาอำนวยอวยชัยให้ กันออกการงานใดให้ได้ดี ให้มั่งมีศรีสุขตลอดกาล จะมาบริจาคร่วมกันนะครับ และก็จะเป็นสายสิญจน์ เราทำบุญก็ไม่ได้ที่ จิตจะมาสว่าง เรา เปลี่ยนจากเป็นสุข อนุโมทนา
ลงไปข้างล่างมัน พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
ในการถวายองค์พระธาตุกราบบูรณะพัฒนาวัดบูรณะองค์พระธาตุพนมก็เรียนเชิญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนเราทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรพระธาตุ สักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่งสักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลายสักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชายจะเกิดมากมายในแผ่นดิน สักวันหนึ่งความรักจะของเราสักวันหนึ่งความเมตตาจะเปลี่ยนล้นเป็นอาจิน แล้วโลกนี้จะไม่สิ้นความรักใจสวัสดีครับเรียนเชิญครับผมทำบุญถวายพระธาตุนะครับและแต่ศรัทธามาจากจังหวัดไหน
ลงไปข้างล่างมัน พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
ในการถวายองค์พระธาตุกราบบูรณะพัฒนาวัดบูรณะองค์พระธาตุพนมก็เรียนเชิญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนเราทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรพระธาตุ สักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่งสักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลายสักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชายจะเกิดมากมายในแผ่นดิน สักวันหนึ่งความรักจะของเราสักวันหนึ่งความเมตตาจะเปลี่ยนล้นเป็นอาจิน แล้วโลกนี้จะไม่สิ้นความรักใจสวัสดีครับเรียนเชิญครับผมทำบุญถวายพระธาตุนะครับและแต่ศรัทธามาจากจังหวัดไหน
งามเนาะ
งาม
งาม
งามดีวะ วิวก็ได้เนาะ
มันก็มันแสงมันได้ไง
มันได้จังหวะเสื้องาม
งามหมดเสื้อปะ
พอดีมันเข้ากันเป๊ะ
ส่วนไอ้ปู่ถ่ายรูปเราไม่ถ่ายน้องเขา
เอา
บริเวณวัดพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนม
<laughs> อนุโมทนาด้วยนะครับ ไม่แน่นะอาจจะมีที่ดินอยู่จังหวัดเลยก็ได้นะ อนาคตอาจจะมีบ้านที่นั่นด้วย นางพายทองแสนทิพย์100 บาทจากปาปากนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับ ให้ท่านโชคดีให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ใส่ต่อไปขอให้ โชคดี
เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย
บุญลาภบารมีองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณ
โชคดี
บริเวณสิงห์โขลงสุดฟ้าสุดล่างดอนจงมาอวยพรให้ท่านทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ขอท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ
อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ
ธนสารสมบัติพิพัฒน์ชัยมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกทิศทางราตรีกาล
เรียนเชิญเด้อเรียนเชิญพี่น้องอันนี้ก็รับบริจาค ทางภาพปากการ